งงทั้งบ้าน รายชื่อผีโผล่5 รายในทะเบียนบ้าน หนึ่งในนั้นเลือกตั้งนอกเขตไปแล้ว ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความ พร้อมกับแนบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งแห่งหนึ่ง เขตเลือกตั้งที่ 2 หน่วยเลือกตั้งที่ 1 หมู่ 6 ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ถึงความไม่ชอบมาพากล ที่จู่ๆได้มีรายชื่อคนอื่นอยู่ในทะเบียนบ้านของตน โดยระบุว่ารายชื่อใครเข้ามาอยู่ในบ้านเลขที่ฉัน เกินมาตั้ง 5 คน มีเลือกตั้งล่วงหน้าไปก่อนหน้าแล้วด้วยหนึ่ง บ้านฉันมีสิทธิ์เลือกตั้งแค่ 3 คน นี่ใครเข้ามาอยู่ในบ้านเลขที่ฉันไม่ทราบ โกงกันเห็นๆง่ายเกินไปไหม ถามผู้ใหญ่บ้านบอก ผมก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าปีนี้มันแปลกๆ นี่คือคำตอบ นี่แค่บ้านเดียว ที่ฉันตรวจสอบได้แล้วบ้านอื่นอีกอะ บ้านที่มีคนแก่อยู่มันจะเอาเข้ากี่คน ปีที่แล้วบัตรเกินคนเลือกตั้ง ก็เพราะแบบนี้ใช่ไหม เกินเป็นล้านมีที่ไหน ประเทศกูมี เอาผิดไม่ได้ด้วย กกต.ยังลอยนวล อย่างไรก็ตาม ตนและครอบครัวก็ได้ทำหน้าที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปตามปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางนี้ที่นำเรื่องราวดังกล่าวมาเปิดเผย เพื่ออยากฝากให้เจ้าหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบ รอบคอบให้มากกว่านี้ และเพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ของครอบครัวตัวเองด้วย